โอ้ ถืกแต่ปลากดแหม โอ้โห เหมือน มื้อนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวบงนะครับมื้อนี้บ่าวบงสิมาใส่เบ็ดนะครับมื้อนี้ได้เหยื่อมาอย่างดีครับพี่น้อง เป็นเหยื่อปลาเข็งครับผมมาเบิ่งปลาเข็ง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เป็นปลาเข็งหน่อยครับพี่น้อง มาเดี๋ยวเฮาสิมาใส่เบ็ดกันนะครับเดี๋ยวสิมาลองทดสอบเบิ่งเหยื่อปลาเข็งนะครับสำหรับหมายเฮามื้อนี้นะครับ สำหรับหมายเฮามื้อนี้นะครับ ก็เป็น นี่ครับเป็นคลองนี่ครับผมกะสิมาค่ำแน่มาแลงแน่นะครับ กะสิลองใส่เบิ่ง นะครับ ว่าเหยื่อปลาเข็งนี่สิได้ผลบ่ นะครับ กะเดี๋ยว ต้องใส่ก่อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาเสียบเหยื่อกันจั่งใดนะครับ เดี๋ยว สิเสียบเหยื่อให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง มาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นเหยื่อสดนะครับเหยื่อปลา เหยื่อปลาเข็งหน่อย เอา บ่ฮู้ว่าอัน ผู้อื่นใส่จั่งใดนะครับ แต่ว่าผมใส่จั่งซี้ นะครับ มันก็สิ เป็นนะครับก็สิอยู่จั่งซี้ เบิ่งลักษณะนะครับ เดี๋ยวก็สิลองใส่เบิ่งนะครับว่าสิถืกบ่ถืก นะครับ ฝั่งนี้ลงยากนิดหน่อย นั่นแหละ แล้วล่ะครับหนึ่งหลัง ฟังกะ ลงยากในจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมใส่แล้ว เดี๋ยวจังไดตอนยามเดี๋ยวผมสิมา ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ อีกทีนึงเนาะจะได้กะเดี๋ยวค่อยติดตามกันตอนยามครับผมไป สวัสดีครับพี่น้องนะครับพ้อกันตอนยามเบ็ดนะครับยามคืนครับผม มามื้อนี้ใส่เบ็ด เหยื่อสดครับเหยื่อปลาเข็ง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่า ใส่แล้วสิเป็นจั่งใด มื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวครับผม มื้อนี้มากับลูกสาว นะครับก็ให้ลูกสาวมาเป็นหมู่นะครับ มันไกลบ้าน ตัวนี้เป็นจั่งใด เหยื่อตายบ่ คือเสยแท้ โอ้ยังมีชีวิตอยู่บ่ถืกครับตัวนี้ <laughs> เหยื่อยังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องเดินลงมาลูกรอพ่ออยู่นั่นแหละ โอ้กะสิสั้นในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่ง เบ็ด อันต่อไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ก็ขึ้นยากลงยากแน่จักหน่อย เดี๋ยวย่างเบิ่งเทิงๆเอาก็ได้ครับพี่น้อง ถอดกุญแจรถมานำโอ้ นี่ครับคันเบ็ด ตัวนี้ปลาก็ยังดิ้นอยู่ครับบ่ทันตาย ปลาเข็ง ซูมสิเห็นบ่นอ นี่ครับ บ่ถือเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ถือเหยื่อบ่ตาย ก็เอาไว้ลุ้นกัน มื้อเช้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปกัน ครับผม หลังนี้เป็นจั่งใด นี่ครับพี่น้อง เหยื่อบ่ทันตายครับพี่น้อง ก็ โอเคอยู่ แต่ว่าใส่ไว้รอลุ้นมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ ทางก็ยากๆในจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วเบื้องหลังนี่ เหยื่อก็ยังคือเก่าครับผม เอา จะได้กัดเอาไว้ลุ้นกันมื้อเช้าเลยครับผม เดี๋ยวไว้ลุ้นกันมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ หมอกหนาแฮง ในระยะ100 เมตรนี้แนมกันบ่เห็นเลยครับพี่น้อง หมอกหนาครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเบ็ดกันครับพี่น้อง ว่ามีหลังไหนถืกบ่ อาจจะพาพี่น้องยามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงยามเช้านี่ผมมาแต่เช้าบ่ทันครับผม เห็นปลาครับพี่น้อง โอ้ ถือครับผม โอ้ นั่น นั่น เสียบเพชรถือไปยัง โอ้โห ปลากดครับพี่น้อง เหยื่อน้อยๆครับ เหยื่อน้อยถือปลากด ถือปลากดพ่อใหญ่ ครับ นี่ ใส่เหยื่อลอย ใส่เหยื่อปลาเข็ง ได้ละ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เอา อยู่เสย อันนี้ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ ตัวนี้ก็ถืกครับพี่น้อง โอ้ ถ่ายอยู่นี่ก่อน ตัวนี้ โอ้ ถืกดีอยู่ตัวนี้ มายามเช้า โอ้ ถืกแต่ปลากดแหม โอ้โห เหมือน โอ้ โอ้ สองแต้ม หมื่นครับพี่น้อง <laughs> มันสั้นเกิน นี่ เอา หมื่น หมื่นลม เออ เอา เสียสองแต้มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพยายามเอา แต่เฉพาะตัวมันถืกเนาะ นั่น เดี๋ยว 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 โอ้ ตัวนั้นเป็นเหยื่อ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับผมมาสรุปกันนะครับว่าได้ปลาจักโตนะครับ มาลุ้นกันยามเช้านะครับ ได้ปลากดน้อยสองโตครับผม คันได้จักประมาณจักห้าหกโตก็พอแกงครับพี่น้อง เบ็ดก็ประมาณ 10 กว่าคันครับผม ฮะ ถืกสองโตพอเนี่ย ก็เอา ได้สองโตครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นี่หมอกหลายคักพี่น้อง เบิ่งหมอก เบิ่ง ป๊าดโถ บรรยากาศ เบิ่ง ส่องไปทางใด โอ้ มีแต่หมอก หายใจนี่มีแต่หมอกเลยพี่น้อง เอา พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม